Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาววันพุธด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนายดวงชะตาสถานการณ์คนที่เกิดในวันพุธประจำช่วงเดือนกรกฎาคมกันว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ยังไงอยากให้ชาววันพุธทุกๆท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ ชาววันพุธนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา The Star ตกตำแหน่งตัวตนนะคะ สามเหรียญตกตำแหน่งสรุปนะ ช่วงนี้ชาววันพุธจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองมีความรู้สึกเหมือนกับมีความหวังมากขึ้น แต่อาจจะไม่ได้มีความกระตือรือร้นสักเท่าไหร่ในหลายๆอย่าง หลายๆท่านนะคะ อยู่ในช่วงเวลาของการเริ่มต้น การเตรียมงาน การวางแผนงาน หรือการจัดการ การ balance ตัวเองอยู่นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการ balance การปรับตัว หรือว่าการเปลี่ยนแปลง อาจจะอยู่ในช่วงของหลายๆท่านเนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตที่ดีกว่า มีในเรื่องของการย้ายงาน ย้ายแผนกงานนะคะ หรือว่าการได้ทดลองในการทำอะไรใหม่ๆ แต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ย ชาววันพุธคุณจะมีความสบายใจมากขึ้น มีความสบายใจ นอกจากความสบายใจแล้วคุณอาจจะไม่ค่อยได้รู้สึกอยากจะกระตือรือร้นอะไรมากนัก รับผิดชอบในส่วนที่เรารู้สึกว่าเรารับผิดชอบไหวนะคะ รับผิดชอบเฉพาะหน้าที่หรือความสามารถที่เรามีในการรับผิดชอบ เป็นช่วงเวลาที่คุณเองเนี่ยจะไม่ได้ทำอะไรที่มันเกินความสามารถเนาะ หลายๆท่านนะคะ มีการมองหาการขยับขยาย การหาลู่ทางที่เราจะไปต่อกำลังมองหาความสำเร็จที่เราเองเนี่ยอาจจะมีการติดขัดมานานแล้วแหละ แต่ในช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะเอาปัญหาต่างๆที่เราผ่านมา มาสะสาง มาแก้ไข เพื่อที่จะไม่ให้มันกลับไปซ้ำกับรอยเดิม หรือว่าผิดพลาดกับสิ่งเดิมๆนะคะ ระวังในเรื่องของความเหมือนเราเองเนี่ยอาจจะมีความเหมือน เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ในช่วงนี้ในการตัดสินใจนะคะ เพราะเด็กดาบเนี่ยมันเป็นการลังเลใจในการบอกความรู้สึก การลังเลใจกับความสามารถของตัวเอง เวลาโอกาสหรือจังหวะที่เข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้คุณเองอาจจะไม่มั่นใจว่าตัวเราเองเนี่ยมีความสามารถดีพอที่จะรับมือกับสิ่งสิ่งนั้นไหมนะคะ ถ้ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาก็มีแนวโน้มด้วยนะว่าชาววันพุธประจำช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ คุณจะเกิดการปฏิเสธเกิดขึ้น คุณเองก็ยังจะทำอะไรที่มันเป็นสิ่งเดิมๆที่เรามีประสบการณ์ที่เราทำมาทำเรื่อยๆนะคะ อันไหนที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจเราก็จะทำสิ่งสิ่งนั้น ก็จะไม่ค่อยได้เปิดกับ โอกาสให้กับตัวเองในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ และในช่วงนี้เนี่ยชาววันพุธอยากจะบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่ต้องได้ใช้การเจรจาการสื่อสาร การติดต่อประสานงาน การพูดคุย ได้เจอกับผู้คนมากมายหลากหลายนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่เราเองก็อยากจะขยับขยายต่อยอดต่อความคิดตั้งเป้าหมายวางแผนอนาคตในตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือหากกำลังรอคอยผลลัพธ์อะไรบางอย่างเนี่ยก็มีเกณฑ์แล้วนะ ที่จะได้รับข่าวดีประจำช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ทุกอย่างก็จะเกิดความลงตัวมากขึ้น และตัวคุณเองเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเราเองก็จะจัดการกับหน้าที่ตัวเองหรือความรับผิดชอบตัวเองได้ดีที่สุด อันไหนที่มันเป็น หน้าที่คนอื่นในช่วงนี้จะมีการปฏิเสธแล้ว เพราะที่ผ่านมานะ แอบเห็นว่าชาววันพุธคุณเหมือนไม่ได้ปฏิเสธใครเลย จนคุณมันหนักหน่วงใจอยู่คนเดียวนะคะ ลำบากใจอยู่คนเดียวเนาะ ก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีมากๆ บางท่านเนี่ยได้โอกาสที่ดีกว่าคนอื่นๆ หากมีการแข่งขันหรือว่าเรื่องของโชคลาภ เรื่องของจังหวะโอกาสชีวิตเนี่ยมีคู่แข่งจำนวนมากแต่ก็กลายเป็นตัวชาววันพุธนะ ที่เราได้รับการคัดเลือก เราได้รับการสนใจนะคะ คนรอบข้างให้ความสนใจมองเห็นถึงความสามารถในตัวคุณ ก็จะเห็นได้ชัดว่าช่วงนี้เนี่ย ขนาดไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จโดยที่เราเองก็ยังไม่รู้ตัว โอกาสจังหวะมาพอดีเลยนะคะ ใครอยู่ในช่วงของการอยากจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานย้ายงานก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเอ็นดูแล้วก็สนับสนุนนะคะ ไม่โดดเดี่ยวนะ ชาววันพุธประจำช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ขอแอบดูพลังงานคุณหน่อยนิดนึงนะคะ ว่าพลังงานของคุณจริงๆเป็นยังไงบ้างเนี่ย สี่ไม้เท้าเราเริ่มนิ่งมากขึ้นกับทุกๆเรื่อง เราเริ่มนิ่ง เราเริ่มมองทุกอย่างเป็นเป้าหมายเราเริ่มมีสติกับการที่จะจัดลำดับความสำคัญ อันไหนควรที่จะแก้ไขก่อน อันไหนควรที่จะแก้ไขทีหลังนะคะ เราก็เป็นการวางแผน เป็นการเตรียมตัวที่ดีมากกว่าเดิม เรารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยจะทำอะไรที่มันมีแบบแผนมากขึ้นแล้วนะ ไม่อยากทำอะไรแบบครึ่งๆกลางๆให้มันมีความผิดพลาดนะคะ ในช่วงนี้ แต่มีราชินีถ้วยมานิดหนึ่งนะคะ ราชินีถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกว่าเราอาจจะไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นเท่าไหร่นะคะ เน้นทำอะไรที่มันสบายใจ เน้นทำอะไรที่มันสบายๆ ทำอะไรที่มันเรื่อยๆนะคะ แล้วก็วางแผนอะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันอยู่ในเซฟโซน เราทำแล้วเรารู้สึกว่าปลอดภัยกับตัวเอง ไม่ค่อยมีความพยายาม อะไรที่มันเกินตัวเท่าไหร่ในช่วงนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะคะ แต่ก็ต้องพยายามกระตือรือร้นให้ตัวเองสดใสมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยไอ้ความผิดหวัง ที่คุณกำลังพยายามปล่อยวางต่างๆกับ อดีตที่ผ่านมา มันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยเกิดความกังวลใจแล้วเราเองก็น้อยใจคิดเล็กคิดน้อยไปเอง ก็คงต้องระวังตรงจุดนี้นะคะ ชาววันพุธ อืม ราชินีไม้เท้านะคะ เด็กถ้วย อ่า ราชินีไม้เท้าเนี่ยมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าตัวตนของคุณประจำช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราโฟกัสกับสิ่งที่มันเป็น เอ่อ ความรับผิดชอบที่เราจับต้องได้จริงๆ ทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันมีผลประโยชน์ต่อชีวิตเราจริงๆ ถ้าตรงไหนที่ทำแล้วมันบั่นทอนคุณ ตรงไหนที่มันทำแล้วทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ คุณก็เลือกที่จะมองข้ามและปล่อยวาง เนี่ยคะ แต่เด็กถ้วยก็ยังย้ำมาอีกรอบนึงนะ ไม่ได้ต่างกับราชินีถ้วยเลย ความรู้สึกบางทีคุณเองเนี่ยมันเป็น อ่า อารมณ์ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ นะคะ ความรู้สึกเอาแน่เอานอนไม่ได้ ความรู้สึกอ่อนแอ แต่อย่างน้อยยังดีที่ว่าเรายังมีแรงยึดเหนี่ยว เรายังมีเป้าหมาย เรายังมีความมั่นคง แค่เราไม่ได้มีความกระตือรือร้นมากพอ นะคะ ก็คงต้องระวังระมัดระวังตรงจุดจุดนี้ด้วยนะ สำหรับความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่โสดอยู่เนี่ย ตอนนี้นะ เดอะสตาร์มันบ่งบอกอยู่แล้วอะค่ะว่าตัวคุณมีความสุขกับการที่อยู่แบบไม่ผูกมัดมีความสบายใจกับการที่จะอยู่แบบไม่มีใครนะ ยังมีความสุขกับความโสดอยู่นะ ยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้น เป็นช่วงเวลาที่เราเองก็อยู่ในโลกส่วนตัวด้วย เบื่อความวุ่นวายด้วย คุณคิดว่าคุณสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังทบทวนความรู้สึกความต้องการของตัวเอง ในเชิงชู้สาว เหมือนเราเริ่มมองเขย่าชีวิตตัวเองมากขึ้นว่าเราต้องการคนแบบไหนกันแน่เข้ามาในชีวิตนะคะ ต้องการคนที่ มีลักษณะนิสัยแบบไหน เคมีแบบไหนที่มันจะเข้ากันกับคุณ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเจอกับรักที่มันมีความเหมือนแตกต่างกันมากๆ เคมีที่มันไม่ตรงกัน กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ ตลอดระยะเวลาที่คุณคบกันมา มันก็เหมือนลังเลใจ ไม่มั่นใจในคู่ชีวิตว่าเราสองคนจะไปกันไกลไหม เกิดความกังวล เกิดความไม่สบายใจ บวกกับการไปฟังคนรอบข้างมาแล้วมากดดันตัวเองบ้าง มันก็อาจจะทำให้คุณเองเนี่ยยังไม่กล้าที่จะเปิดใจเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ก็เหมือนยังอยากจะโฟกัสกับงาน กับเงิน กับตัวเอง วางแผนชีวิต แล้วก็เหมือนพิถีพิถันในการเลือกคู่ชีวิตมากขึ้น ดูมากขึ้นนะคะ แต่แอบจะบอกนิดนึงนะว่าพลังงานของคนที่จะเข้ามาสำหรับชาววันพุธเนี่ยเราจะมีพลังงานคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาด้วยนะคะ พลังงานคนเก่าๆอาจจะมีการได้กลับมาปรับความเข้าใจกลับมาพูดคุยกัน กลับมาอยู่ในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง กลับมาทำให้คุณเกิดความรู้สึกหวั่นไหว เกิดความรู้สึกดี คนที่หันหลังให้กันไปแล้วนะคะ คนที่เราเองก็อาจจะเลิกลากัน คนที่เขาเนี่ยยังมีความค้างคา คาราคาซังจบกันแบบไม่ขาดก็มีแนวโน้มนะ ที่จะกลับมาในชีวิตคุณประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ แต่ตัวคุณเองก็คงจะยังไม่ได้เปิดใจนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ย มันยังไม่ได้โดดเด่น เพราะเรายังเนี่ยนะคะ เด็กถ้วยอะค่ะ มันบ่งบอกอยู่แล้วว่า ความรู้สึกที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ความที่คุณกำลังพยายามเข้มแข็งกับการที่จะเลือกคู่ชีวิตนะคะ เราก็จะใช้ ใช้ เหตุผลในการเลือกคู่ชีวิตมากขึ้นกว่าปกติ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีใคร แต่ก็มีบ้างเหงานะคะ เหงาอยากมีคนเข้ามาคุย แต่คนที่เข้ามาคุยเนี่ยขอแบบไม่ต้องมาชัดเจน ไม่ต้องมาคาดหวัง เพราะคุณเนี่ยไม่อยากจะผูกมัดกับใครนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ แล้วก็มีแนวโน้มนะที่จะได้ออกเดทด้วยนะคะ ออกเดทได้เจอได้คุยนะ ได้คุยกันแบบวิดีโอคอลหรือว่าได้คุยกันแบบโทรหาได้เจอกันอะไรแบบนี้นะคะ ยิ่งใครที่มีคู่มีแฟนนะ ความรักของคุณในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ไม่ค่อยกระตือรือร้น ไม่ค่อยโหยหาความรักจากคนรักสักเท่าไหร่ เป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณก็จะเขย่าชีวิตทบทวนชีวิตตกผลึกความคิดให้กับตัวเองต่างๆ ในสิ่งที่ผ่านมานะคะ อะไรที่เราทำมาเยอะแล้ว เราก็เริ่มอยากจะปล่อยวางแล้ว เราก็เริ่มอยากจะกลับมาโฟกัสในจุดที่เราเป็นแล้วให้คนรักเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเรามากขึ้น หรือเขาพยายามที่จะปรับตัวเข้าหาเรามากกว่าเดิมนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะไม่ค่อยได้สนใจแฟนเท่าไหร่ มีระยะห่างกับคนรัก ยิ่งถ้าใครอยู่ไกลกันช่วงนี้นะคะ มันก็จะยิ่งไกลกันมากๆ เริ่มไม่ค่อยคุยกัน เริ่มคุยกันน้อยลง บางทีมีอารมณ์อยากมีชีวิตโสด อยากเลิกกับแฟน มันเป็นการที่เราเริ่มทบทวนว่าการที่เรามีคู่ชีวิตเนี่ยมันหนุนนำหรือว่ามันกลายเป็นตัวถ่วงชีวิตคุณกันแน่ ช่วงนี้จะคิดเล็กคิดน้อยนิดนึงนะคะ ต้องระมัดระวังอารมณ์ตัวเองด้วยเนาะ เพราะไอ้ความอ่อนแอ ความเอาแน่เอานอนไม่ได้ ความน้อยอกน้อยใจ ทำไมแฟนไม่สนใจนะคะ ทำไมรู้สึกว่าอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขามันก็ไม่ได้ทุกข์อะไร อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะบางทีเนี่ยเราคิดไปเอง แต่ว่าความ ที่คนรักเขาต้องการเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้เต็มที่มากพอแต่ไอ้ความห่วงใย มันก็จะกลายเป็นเหมือนเขารู้สึกว่าตอนนี้คุณเองแปลกๆไปเปลี่ยนไปแล้วจะยิ่งกลายเป็นการทะเลาะกันนะคะทะเลาะกันเนี่ยเป็นการทะเลาะกันจากเรื่องเล็กๆน้อยๆความไม่เข้าใจกันนะคะความน้อยอกน้อยใจมองว่าคนรักไม่สนใจบ้างแหละหรือว่ามองว่าเราอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องการเขาเพราะมีเขามันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นในหัวเราเนี่ยมันมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะแล้วก็เริ่มไม่มั่นใจและยิ่งใครที่ยังคบกันเป็นแฟนแต่มันดูเหมือนกับ ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงต่อไปกับเราไม่รู้ว่าเขาจะชัดเจนถึงขั้นเปิดตัวไหมมันก็จะยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าไม่มีปลายทางคุณก็อยากจะเลิกอยากจะยุติความสัมพันธ์นะคะตอนนี้เราจะไปฟังหรือไปดู ความสำเร็จในชีวิตคู่ของคนอื่นอาจจะเยอะนิดนึงหรือมีคนมาปรึกษาคุณพอยิ่งมีคนมาปรึกษาเนี่ยความคิดของคุณมันจะขยับขยายต่อยอดไปแล้วก็วนกลับมาคิดกับตัวเองว่าทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จในความรักแบบนั้นแบบนี้ก็ต้องระวังว่าเราจะไปใส่อารมณ์กับคนรักนะคะในช่วงนี้แต่คนรักคุณเนี่ยเขายังไม่ได้มีความ พยายามที่จะชัดเจนด้วยนะสำหรับใครที่คบกันมาแล้วแล้วรอรอเอ่อแล้วรอคอยการแต่งงานอยู่นะคะยิ่งถ้าใครมีคู่ชีวิตที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นจุดอิ่มตัวนะคะที่ ต่างฝ่ายก็ต่าง ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องครอบครัวซะมากกว่าการที่จะมาใส่ใจกันนะคะก็คงต้องระวังว่าไอ้ความที่เราไม่ได้ใส่ใจกันไม่ได้เติมเต็มกันต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ของตัวเองเนี่ยมันจะมีช่องว่างมันจะมีระยะห่างแล้วอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการมีปัญหาเรื่องมือที่สามมีปัญหาเรื่องความไม่สบายใจเกิดขึ้นพอเราก็ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างไม่เจอไม่คุยกันเกิดความไม่สบายใจเกิดการวิตกกังวลจับผิดกันเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวนะคะอาจจะไม่ได้รับรู้ความจริงแต่อยากเลิกเนี่ยมันบ่อยมากๆก็คงต้องระวังในความรู้สึกตรงนี้ด้วยละกันนะคะชาววันพุธก็เป็นกำลังใจให้เนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้หากชอบในการอ่านไพ่หรือชอบในการทำนายยังไงอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะก็ สามารถที่จะทักกันเข้ามาได้เพราะว่าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ ไลน์ Facebook Instagram เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะเพราะการดูดวงส่วนตัวจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ